我が敵を食らう。
ครับวันนี้อยู่ช่องฟรีเดย์ เดี๋ยวนะจะพาไปชมน้ำกันเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำกัน
วันเนี้ยประเด็นน่ะ จังหวัดผมน้ำท่วมเลยใช้น้ำน้ำท่วมให้เป็นโอกาสดีหน่อยไม่มีคลิปจะลงแล้ว
เนี่ยคลิปน้ำลงเลย
แล้วเราจะไปดูกันว่ามันจะจมหรือจะตาย
<laughs> นี่นะครับทดลอง น้ำท่วมอย่างเยอะเลย
ดูครับน้ำท่วม
ดูนะครับน้ำโอ้รู้เรื่องครับ ดูนะครับดูฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยฝั่งนี้เว้ยหันหลังทุกคนเลย
ครับ น้ำ เต็มบ้านเลย
เห็นคนนู้นละก้าวซูมเห็นนู้นละ
เห็นนะ
นู่นนู่นไอ้ซอยเพื่อน
ดูครับ
เฮ้ยก้าวก้าวเดินหนีอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องตกเรียบร้อยแล้วมึง
หินหิน
เนี่ยก้าวเดินในแถวกูอ่ะ รถกลับบ้านไปรถขับน้ำเลย
ดูครับโอ้โห
รู้เรื่องครับ
ดีนะกูไม่เดินมาทางนี้ไอ้เหี้ยกูเดินมา
ครบลมน้ำท่วม หนูนานั่นเนี่ยมันไหลท่วมเมื่อคืนฝนตกโคตรแรงอ่ะตกทั้งวันอ่ะ
ป่า
แต่เช้ายังคืนอ่ะ
อายุเตี้ยนหมูเข้าเตี้ยนหมู
อืมโอ้ดูดิ
แต่ตอนนี้เรียนเลี้ยงไข่แล้วเรียกหมู
โอ้ เดินไปเรื่อยครับ
กูเริ่มไม่มีแรงเดินแล้ว
ดูครับดูคนนะดูคน ดูดู โหเต็มหมดเลยครับ จมท่วมในบ้านยันบ้าน ไม่ไหวแล้วกันเนี่ย ดูเดินครับดูเดินนี่ต้องแบบลากลากไปอ่ะ
น้ำแรงมาก
เจอปลาจับปลาเท่าไหร่วะ
ดูบ้านครับน้ำท่วม ช่วยดูรถครับ จมเกือบครึ่งคัน
เหี้ยนั่งโคตรมันไหวเนี่ย
น้ำเนี่ยเอาไปลอยน้ำเลย <laughs> จมไปแล้วครับครึ่งคัน
ดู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 
ดู
ครึ่งตัวครับ
<laughs> น้ำลึกเลย
ครึ่งตัว
น้ำลึก สู้ยายถึงก็ถึง
ดูครับดูบ้านครับ
ก็มาขอกำลังจาก จังหวัดอื่นอ่ะปทุมมาช่วยตอนเมื่อกี้เขาต้องการเรือ
เดี๋ยวเราจะไปพาไปทัวร์เรื่อยๆครับ
ไอ้ ยูแล้วอยู่ ยูแล้วอยู่มาสองปีนะเมื่อปีเมื่อปีนั้นตอนที่ท้อสองท่วมอะ
ดูดู
จับปลาเฮ้ยดูดิท้อหนึ่งมึงดูดิล่ะ
จักรยาน ยูยูยูไปทางนู้นมายู
ดูไอ้เนี่ย มึงดูท้อหนึ่ง
ดูครับเต็มเลยน้ำ
ผมตัวสูงนะดูดิ
ดูเด็กน้อยดูเด็กน้อยเล่นน้ำเลยครับโอ้โห
ผมจะไปแกล้งเด็กน้อยครับ
ชิวจัด
ดึงขาเด็กน้อย
ที่แบบยืนยิ้มใส่เลย
ไอพ่อเขาอยู่วะ เป็นตำรวจด้วย
เฮ้ย มึงกลัวน้ำไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
ระวัง
ก็ดูดิมันแห้ง
ระวังจระเข้หลุดมาเว้ย
โอ้โห กูบ้าอะ วิ่งเลยอ่ะ
โดดโดดน้ำให้ดูหน่อยหนู
ขึ้นเสาไฟแล้วโดดน้ำดูหน่อย
แมว แล้วมึงอะไรนะ แม่งเอาขวดพันได้ดูดิ
เอาให้มันลอยไง
โอ้โห นี่ฝั่งโน้นนะครับดู
เดินแทบไม่ไหว
แล้วเราวัดสิ่งปลามันจะไม่หลุดออกมาหรอวะ
หลุดมาอยู่แล้ว
น้ำแรงว่ะ
จับ
มีน้ำแรงที่หาย ทุกคนนะ กลางขาขึ้นเลยอะ ลงพักก็ท่วมเหมือนกัน
ถ่ายป้าค่ะเนี่ย นี่นะครับดูดูโรงพักคอมลงครับ
มึงดูเนี่ย
นี่ครับไอเด็กเชี่ยไอเด็กเชี่ยเด็กเชี่ย
ดูน้ำที่ไหนมาครับบ้าบ้าบ้า
เฮ้ยหัวหน้ามาว่ะ
นี่ครับหัวหน้าประกรณ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประกอบจับปลาวะ
ดูครับ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ก่อลอยครับรุ่นใหญ่ก่อลอย
ลงน้ำท่วมครับ
จับปลา ป่าพี่พี่พี่ยาพี่ยา
จับปลาวะ ผมไม่ว่าสิ่งเนี่ย
ไม่ทำไม
จับปลา
เฮ้ยตรงนี้น้ำเลี้ยงกว่าว่าจริงไม่มีน้ำ
<laughs> ระวังระวัง
เอาจริงๆว่าสิ่งไม่มีน้ำกูมาเนี่ย
ไปดูปลา
เนี่ย
จริงวะครับพี่น้อง
ดูครับดู
โอ้ จริงวะครับโอ้โอ้ไหล
ถ่ายคลิปเหรอ
เอ้าเราเหี้ยไม่หนีสัตว์
ไอ้ก้าวไอ้สัส
เล่นอะไรเนี่ย
ดูน้ำแรงจริงว่ะอยู่น้ำแรงจังวะ
แรงอยู่
วิ
ผมตีเกครับ
ได้ได้ได้เลยนะ
เนี่ยไว้ป้อมอ่ะ
เออไม่ต้องแยกน้ำน้ำแรงมากเลย
พี่พี่
ตรงนี้แหละ
เนี่ยปิวเลย
ก็ต้องเดินมาปล่อยน้ำไหลดาวมาเลยเดี๋ยว
น้ำไหลแรงมาก
จะลงแล้วเออมึงก็ลงเนี่ย
ดูครับน้ำไหลแรงมาก
ไปกันแล้วโอ้ไปเลย
ไหวนะ
เชี่ยไม่น่ามาเลยน้ำไหลแรงมากระวังเลย น้ำไหลแรงมาก ฝนตกเยอะ
น้ำท่วมฝนก็ตก บาปจัดเลย
เริ่มตกแล้วฝน
เฮ้ยเนี่ย น้ำไม่ดี
<laughs>
เกือบแตกหัวกู โอ้โหน้ำท่วมหนีตัวเนี่ย โอ้ลึกจริงครับ โอ้ยกูปะวะ
ครับมีบันได
โอ้
โคตรลึกเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่สไลเดอร์ นั่งปุ๊บปิวไปตามน้ำ
เรื่องน้ำลึกจัด น้ำลึกจัด มีบ้าน มีบ้านผม เรื่อง
สี่แยกบ้านโพครับท่วม ทั่วตลาดเลย
ดูน้ำข้างหน้า
ว่ายน้ำเลยป่ะ
ท่วมเลยครับสี่แยกไฟแดงบ้านโพ น้ำไหลแรงมาก ดูรถครับ
พอได้อะ เกี่ยวกับบ้าน
Con lengta.
ดูรถเลย อยู่รถอยู่ <laughs> อยู่รถอยู่
ตายยิงให้ไข่
เฮ้ยตกตก
ตกด้วย
สบาย
โค ไอ้เหี้ย
เพื่อนขึ้นไปบนดาดฟ้าครับ
สบายสบาย ก็เหลือจัดอะครับ มีอ่างยากุซี่ อ่างยากุซี่ส่วนตัวครับส่งตรงจากเขื่อนครับ น้ำท่วมก็เหมือนบ้านเรา
ฝนก็ตกครับ
ฝนตกเอง โอ้โหลงเท้าไว้น้ำเนี่ย ดูครับรถรถที่มาตลกทุกคันเลยดู ดูครับน้ำเข้าหูเลย
ลงวุ้นไปไปด้านหน้าตลก
ไปครับโอ้โหงอนไปเชื่อหลับรองเท้าอ่ะ
ต้องขอบคุณลุงเขาด้วยนะครับ ให้ต่อรถไป
ไม่จ่อไม่รู้จะตีนจะขาดมาไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ดูนะครับเขากำลังเรือลงนะครับดูครับ ดูโรงเรียนเรานะครับ วงเวียนโคกสำโรง นาฬิกา
ครับน้ำลดแล้วครับเมื่อเช้ายังยังท่วมอยู่เลย ครับ ช่วยช่วยกัน
ตรงไป
ตรงใต้
ไม่ค่อยลึกไอ้ไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ไม่ค่อยล้นเท่าไหร่ ถือ ดูครับ ว้าวน้ำลึกเหลือเกิน ต้องอยู่น้ำติดอ่ะ วิ่งครับเดินทางก็ฟัง ฟังเถอะฟัง ช่วงนั้น
ร้านขายปลาปลาหลุดหรอก
อะไร นะครับดูรถดูรถ จมทั้งทางสวยแล้วครับ นี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราพาทัวร์โคกสำโรงเรียบร้อยแล้วน้ำท่วมอย่างลึกเลยครับ แต่ถ้าอยากมาแถวนี้นะครับน้ำท่วมนะครับโคกสำโรง เดินครับ อ๋อไอ้เหี้ย โอ้โห
ตอนถ่ายทำครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว